ในเมืองขอนแก่นมีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อว่าวัดทุ่งเศรษฐีวัดนี้เงียบสงบ และดูสวยงามในยามกลางวันแต่พอตกค่ำชาวบ้านกลับไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้เลยแม้แต่น้อยเพราะมีเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับกระจกต้องสาปที่ถูกเก็บไว้ในพระอุโบสถเก่าของวัดบางคนบอกว่า มันเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นบาปในใจของคนที่มอง และใครก็ตามที่ได้เห็นเงาของตัวเองในนั้นจะต้องพบจุดจบที่น่าสยดสยองภายในไม่กี่วันตำนานเล่าว่าเมื่อร้อยปีก่อนมีพระภิกษุรูปหนึ่งที่ชอบเล่นไสยศาสตร์ท่านสร้างกระจกนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ดูวิญญาณและชำระบาปของผู้คน แต่เมื่อเวลาผ่านไปท่านกลับถูกพลังของกระจกดูดกลืนจิตใจจนกลายเป็นบ้าและตายในวัดแห่งนี้หลังก่อนตายท่านได้สาปแช่งไว้ว่า ผู้ใดมองเข้ากระจกนี้ โดยไร้ศรัทธาจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นและจะไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างสงบหลังจากนั้นกระจกก็ถูกเก็บไว้ในห้องปิดตายไม่มีใครกล้าเปิดอีกเลยแต่กาลเวลาก็ทำให้คนรุ่นใหม่ลืมเลือนเรื่องนี้ไปเหลือเพียงคำเตือนของคนแก่ในหมู่บ้านที่ยังพูดถึงมันอยู่บ้างพวกเขามักเตือนเด็กๆว่า อย่าเข้าใกล้พระอุโบสถหลังเก่าโดยเฉพาะตอนกลางคืน เพราะวิญญาณของพระรูปนั้นยังวงเวียนอยู่ในกระจกรอใครบางคนมาปลดปล่อยหลายปีผ่านไปนักท่องเที่ยวบางคนอ้างว่ามีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในวัดเมื่อพระจันทร์เต็มดวงเสียงนั้นเหมือนเรียกชื่อใครบางคน หรือบางครั้งก็เหมือนเสียงหัวเราะแผ่วเบาในความมืดบางคนที่บังเอิญเดินผ่านช่วงดึกๆเล่าว่า มีแสงวาบออกมาจากหน้าต่างพระอุโบสถราวกับมีใครเปิดแฟลชถ่ายรูปอยู่ข้างในแต่เมื่อเข้าไปดูกลับไม่มีใครอยู่เลยสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องเล่าขานปากต่อปากและชื่อของกระจกต้องสาปแห่งวัดทุ่งเศรษฐี ก็แพร่กระจายไปทั่วผู้คนเริ่มมองวัดนี้ ด้วยความกลัวปนสงสัยบางคนเชื่อว่าเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อห้ามเด็กไปซนในวัดตอนกลางคืนแต่บางคนกลับเชื่อว่ากระจกนั้นยังคงมีพลังของความตายแฝงอยู่ และรอใครบางคนที่จะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งมีนักศึกษาศิลปะจากกรุงเทพคนหนึ่งชื่อนิรันดร์ ได้ยินเรื่องนี้เข้าเขาไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กเท่านั้นเขาตัดสินใจจะไปพิสูจน์ความจริงด้วยตาตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลและปลุกตำนานที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นิรันดร์เป็นนักศึกษาศิลปะปีสามจากกรุงเทพเขาเป็นคนชอบท้าทายสิ่งลึกลับและไม่เคยเชื่อเรื่องผีหรือไสยศาสตร์เขาเชื่อในสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้เท่านั้นวันหนึ่งขณะที่กำลังหาข้อมูลสำหรับโปรเจกต์ศิลปะเกี่ยวกับความเชื่อและศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เขาบังเอิญเจอบทความเก่าเกี่ยวกับกระจกต้องสาปแห่งวัดทุ่งเศรษฐีเรื่องเล่านี้สะดุดใจเขาทันที นิรันดร์รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานศิลปะของเขาถ้าเขาสามารถบันทึกภาพของกระจกนั้นได้จริงมันคงเป็นผลงานที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเขา จึงเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคนในพื้นที่และวางแผนจะเดินทางไปขอนแก่นด้วยตัวเองแม้เพื่อนร่วมชั้นหลายคนจะเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้แต่เขากลับยิ้มและพูดว่า ถ้ามีผีจริงฉันจะวาดรูปให้มันเองเมื่อเขามาถึงหมู่บ้านใกล้วัดทุ่งเศรษฐีบรรยากาศรอบๆช่างเงียบสงัดอย่างประหลาดแม้เป็นตอนกลางวันแต่หมอกบางๆก็คลอเคลียอยู่รอบต้นไม้ใหญ่เสียงลมพัดผ่านศาลาวัดเก่าที่หลังคาพังครึ่งหนึ่งให้เสียงคล้ายคนกระซิบเขาเดินเข้าไปทักทายลุงคนหนึ่งที่นั่งเฝ้าวัดอยู่ลุงคนนั้นชื่อลุงคำเป็นคนดูแลวัดมานานนิรันดร์ถามถึงกระจกต้องสาปด้วยความตื่นเต้นแต่ใบหน้าของลุงคำกลับเปลี่ยนสีทันทีลุงส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่า อย่าไปยุ่งกับของแบบนั้นเลยลูกกระจกบานนั้นมันไม่ใช่ของเล่นพระรูปที่สร้างมันไว้ท่านไม่ได้ตั้งใจให้ใครได้เห็นอีกแล้วแต่คำเตือนนั้นกลับยิ่งทำให้นิรันดร์อยากรู้มากกว่าเดิมเขาขออนุญาตเข้าไปถ่ายรูปในวัดตอนกลางวันลุงคำลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยอมแต่เตือนอีกครั้งว่า อย่าเข้าไปในพระอุโบสถหลังเก่าไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรอย่าเดินเข้าไปเด็ดขาดนิรันดร์รับคำด้วยรอยยิ้มเขาเดินสำรวจรอบวัดถ่ายรูปภาพเก่าเจดีย์และพระพุทธรูปที่ถูกเงาไม้บดบังครึ่งองค์แต่ในใจกลับคิดถึงเพียงอย่างเดียว เขาอยากเห็นกระจกต้องสาปด้วยตาตัวเองเขาตัดสินใจว่าคืนนี้เขาจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ไม่มีใครอยู่ค่ำคืนนั้นพระจันทร์เสี้ยวลอยอยู่เหนือยอดไม้ลมเย็นพัดผ่านเสียงระฆังดังแผ่วเบานิรันดร์ถือกล้องถ่ายรูปเดินตรงไปยังพระอุโบสถหลังเก่าที่ถูกปิดมานานประตูไม้เก่าครางเอียดเมื่อเขาผลักเบาๆกลิ่นฝุ่น และกลิ่นธูปเก่าลอยอบอวลอยู่รอบตัวในความมืดนั้นเขารู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนกำลังมองอยู่จากเงามืดและนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาไม่อาจลืมไปตลอดชีวิต คืนที่ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์บางๆส่องลอดกิ่งไม้ลงมาที่ลานวัดนิรันดร์เดินอย่างเงียบเชียบกล้องถ่ายรูปอยู่ในมือหัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น และความกลัวในเวลาเดียวกันเสียงจิ้งหรีดดังระงมทั่วบริเวณ แต่เมื่อเขาเข้าใกล้พระอุโบสถหลังเก่าเสียงเหล่านั้นกลับค่อยๆเงียบหายไปเหมือนธรรมชาติรอบตัวหยุดนิ่งทันทีที่เขาเหยียบผ่านประตูวัดเขาส่องไฟฉายไปตามผนังที่เต็มไปด้วยคราบฝุ่นและรอยแตกร้าวภาพจิตรกรรมโบราณที่เลือนหายไปตามกาลเวลาให้ความรู้สึกเย็นเยือกเขาถ่ายรูปทีละจุดเพื่อเก็บรายละเอียดไว้แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าจุดหมายจริงของเขาคือห้องที่เก็บกระจกต้องสาปนั่นเองนิรันดร์เดินไปจนถึงประตูไม้บานหนึ่งที่ถูกปิดด้วยโซ่เก่าๆมีแผ่นยันสีซีดติดอยู่หลายแผ่นเขายกมือสัมผัสเบาๆความเย็นจากเหล็กส่งผ่านมาจนขนลุกเขาหยิบคีมที่เตรียมมาออกจากกระเป๋ากลั้นใจตัดโซ่ทีละข้อเสียงแกรก ดังขึ้นในความเงียบจนหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อบานประตูเปิดออกลมเย็นจัดพัดสวนออกมาทันทีราวกับสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังหายใจออกภายในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากกล้องที่ส่องให้เห็นฝุ่นฟุ้งลอยอยู่ในอากาศกลางห้องนั้นมีกระจกบานใหญ่ ตั้งอยู่มีผ้าขาวคลุมไว้ครึ่งหนึ่งเขาเดินเข้าไปช้าๆและดึงผ้าผืนนั้นออกเสียงผ้าสีขาวที่ลากผ่านพื้นดังเบาๆเผยให้เห็นกระจกที่มีกรอบไม้แกะสลักลวดลายแปลกตาด้านบนมีตัวอักษรขอมเก่าจารึกไว้บางส่วน เขามองเงาของตัวเองในกระจกมันสะท้อนกลับมาปกติในตอนแรกแต่พอเขาขยับกล้องเพื่อถ่ายภาพแสงแฟลชจากกล้องก็สว่างวาบขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนั้นเขามองเห็นเงาอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหลังตัวเองเป็นเงาร่างของชายชราในจีวรเก่าๆที่มีดวงตาแดงก่ำนิรันดร์สะดุ้งหันกลับไปทันทีแต่ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังมีเพียงความว่างเปล่า และเสียงลมที่พัดผ่านประตูไม้เขาพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนบอกกับตัวเองว่าคงเป็นแค่ภาพสะท้อนแสงแฟลชแล้วถ่ายภาพต่ออีกครั้งแต่ครั้งนี้กล้องไม่ทำงานหน้าจอขึ้นเพียงภาพสีดำและเสียงเบาๆดังขึ้นจากกระจกเหมือนใครบางคนกระซิบชื่อของเขานิรันดร์ เสียงนั้นชัดเจนจนเขาเยือกไปทั้งตัวมือเริ่มสั่นเขาค่อยๆถอยหลังแต่กระจกกลับสั่นไหวเบาๆราวกับมีแรงบางอย่างอยู่ข้างในเขาวิ่งออกจากห้องอย่างไม่คิดชีวิตประตูไม้ปิดดังปัง อยู่ด้านหลังเสียงสะท้อนนั้นก้องกังวานทั่วพระอุโบสถ และในขณะที่เขาวิ่งออกสู่ลานวัดเขาได้ยินเสียงกระซิบครั้งสุดท้ายแว่วตามหลังมา กลับมาเจ้าลืมเงาไว้ที่นี่ นิรันดร์วิ่งออกมาจากพระอุโบสถเก่าด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุดเขาหายใจหอบเหงื่อ ซึมเต็มใบหน้าทั้งที่อากาศยามดึกเย็นจนหนาวเขาไม่กล้าหันกลับไปมองข้างหลังเลยแม้ แต่น้อยจนกระทั่งมาหยุดที่ลานหน้าวัดเขาทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นพยายามตั้งสติและบอกตัวเองว่ามันแค่ภาพหลอนมันต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆเขาเปิดกล้องขึ้นมาดูภาพที่ถ่ายไว้หวังว่าทุกอย่างจะอธิบายได้ด้วยเหตุผลแต่ทันทีที่ภาพปรากฏบนหน้าจอหัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้นภาพสุดท้ายที่ถ่ายในห้องนั้นไม่ใช่ภาพกระจกเปล่าๆอย่างที่ควรจะเป็นแต่กลับเห็นเงาของเขายืนอยู่ตรงกลาง โดยมีมือสีดำซีดสองข้างวางบนบ่าของเขาอย่างชัดเจน นิรันดร์รีบปิดกล้องทันทีเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังอีกครั้งลมหายใจร้อนๆเป่ารดต้นคอเบาๆเขาหันกลับไปแต่ไม่พบใครเหมือนทุกอย่างรอบตัวเงียบงันลงอย่างประหลาดเขารีบเก็บของ และวิ่งกลับที่พักโดยไม่กล้าเหลียวหลังเลยคืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอนเสียงในหัวของเขายังคงดังก้องเป็นเสียงกระซิบเบาๆนิรันดร์ มันวนซ้ำไม่หยุดราวกับดังมาจากในกระจกเขาพยายามปิดตาแต่กลับเห็นภาพกระจกใบนั้นซ้ำๆเหมือนมันฝังอยู่ในจิตใจ รุ่งเช้านิรันดร์ตัดสินใจกลับไปหาลุงคำเขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังลุงคำฟังด้วยสีหน้าซีดเผือดแล้วพูดเสียงสั่น ลุงเตือนแล้วใช่ไหมลูกกระจกบานนั้นมันไม่ใช่ของคนมันคือทางผ่านของวิญญาณพระรูปนั้นท่านยังไม่ไปไหนท่านรอคนที่เปิดมันอีกครั้งนิรันดร์พยายามอธิบายว่าเขาแค่ต้องการภาพสำหรับงานศิลปะ แต่ลุงคำส่ายหน้า ของแบบนั้นอย่าพยายามอธิบายมันไม่ต้องการเหตุผลมันต้องการคนแทนที่คืนนั้นนิรันดร์ฝันเขาฝันว่ากำลังยืนอยู่หน้ากระจกใบนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เงาในกระจกไม่ได้ขยับตามเขาเงานั้นยิ้มและค่อยๆยื่นมือออกมาจากในกระจกนิรันดร์สะดุ้งตื่นในเหงื่อเย็นเขามองไปรอบห้องพบว่ากล้องถ่ายรูปของเขาวางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่ก่อนนอนเขาเก็บไว้ในกระเป๋าหน้าจอกล้องเปิดค้างไว้เองและภาพบนหน้าจอคือ กระจกบานนั้นพร้อมเงาของชายชราผู้มีดวงตาแดงก่ำยืนอยู่ตรงกลางเขารีบปิดกล้องแต่เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในห้องอีกครั้ง เจ้ากลับไปไม่ได้นิรันดร์เงาของเจ้าอยู่ที่นี่แล้วนิรันดร์นั่งนิ่งตัวสั่นไปทั้งร่างเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่แค่ภาพหลอนอีกต่อไป รุ่งเช้าวันต่อมาแสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องพักแต่สำหรับนิรันดร์มันไม่ได้ให้ความรู้สึกอบอุ่นเลยเขานั่งนิ่งอยู่ปลายเตียงดวงตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอนทั้งคืนภาพในกล้องยังติดตาเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัวอย่างต่อเนื่องเหมือนใครบางคนยังคอยพูดอยู่ข้างหูเขาตัดสินใจเปิดกล้องอีกครั้งด้วยความกล้าแบบคนสิ้นหวัง แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบภาพทั้งหมดใน memory card หายไปเหลือเพียงภาพเดียว ภาพกระจกใบนั้นและเงาของชายคนเดิมที่ยืนอยู่ในท่าทางเดียวกัน แต่คราวนี้ดวงตาของเงาในกระจกมองตรงมาที่เขาโดยตรง นิรันดร์ขว้างกล้องทิ้งทันทีเสียงกล้องกระแทกพื้นดังสนั่น แต่ไม่นานหลังจากนั้นเสียงกระจกแตกเบาๆดังขึ้นจากในกล้องทั้งที่ไม่มีเหตุผลใดๆ เขารู้สึกเหมือนบางอย่างหลุดออกมาจากข้างใน และอากาศรอบตัวก็เย็นลงผิดปกติ ตลอดทั้งวันนิรันดร์เริ่มเห็นภาพแปลกๆ เขาเห็นเงาของตัวเองเดินสวนไปอีกทางในกระจกห้องน้ำ เห็นชายชราในชุดจีวรยืนอยู่ไกลๆทุกครั้งที่หลับตา และบางครั้งก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกเบาๆ จากด้านในเหมือนมีใครบางคนพยายามจะออกมา เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นอาการหลอนจากความกลัว แต่ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแรงเหมือนโดนสูบพลังออกไปทีละน้อยลุงคำที่เห็นอาการของเขาก็เริ่มเป็นห่วง จึงนำเขาไปพบพระอาจารย์ผู้แก่ชราในหมู่บ้านพระอาจารย์มองหน้า เขานานก่อนจะพูดด้วยเสียงเรียบ เจ้ามองเข้าไปในสิ่งที่ไม่ควรมอง เงาในกระจกนั้นไม่ได้สะท้อนตัวเจ้ามันสะท้อนสิ่งที่รอจะเป็นเจ้า คำพูดนั้นทำให้นิรันดร์ขนลุกซู่พระอาจารย์ให้เขานำกล้อง และของทั้งหมดที่เกี่ยวข้องไปเผา แต่เมื่อเปิดกระเป๋าออกมากลับไม่มีกล้องอยู่ในนั้น ทั้งที่เขาเพิ่งเห็นมันตกอยู่บนพื้นเมื่อคืนก่อน คืนนั้นเขาได้ยินเสียงกล้องถ่ายรูปทำงานอยู่ในห้องทั้งที่ห้องมืดสนิทเสียงแชะ แชะ ดังขึ้นเรื่อยๆเขาหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง และทันทีที่แสงกระทบผนังเขาเห็นภาพตัวเองถูกถ่ายไว้เต็มผนังทุกภาพเป็นเขา แต่ในทุกภาพเขากำลังยิ้มแบบเดียวกับเงาในกระจกคืนนั้น นิรันดร์ตะโกนลั่นห้องและรีบวิ่งหนีออกไปนอกบ้านเขาวิ่งไปจนถึงลานวัดท่ามกลางลมแรง และเสียงใบไม้ไหวเขามองไปยังพระอุโบสถเก่าที่ปิดตาย และเห็นเงาร่างของชายชราในจีวรยืนอยู่ตรงหน้าประตู ช้าๆยกมือขึ้นชี้มาทางเขาแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวอย่างชัดเจน กลับมาหาเงาของเจ้า มันยังรออยู่ในกระจก คืนนั้นลมพัดแรงผิดปกติเสียงฟ้าร้องดังมาจากที่ไกลๆเมฆดำปกคลุมทั่วฟ้าเหมือนธรรมชาติกำลังบอกบางสิ่งบางอย่างนิรันดร์นั่งอยู่ในห้องด้วยสีหน้าอิดโรยดวงตาลึก และขอบตาคล้ำเขาไม่ได้หลับมาหลายวันแล้วเสียงกระซิบจากในกระจกยังคงดังอยู่ในหัวซ้ำๆจนเขาแทบเสียสติ นิรันดร์ดะ กลับมา กลับมาหาเรา เขาพยายามเอามือปิดหูแต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างนอก มันดังขึ้นมาจากข้างในใจราวกับสิ่งที่อยู่ในกระจกได้เข้าไปฝังอยู่ในตัวเขาแล้วทุกครั้งที่เขามองเงาของตัวเองในกระจกหรือในหน้าต่างเงานั้นจะยิ้มทั้งที่เขาไม่ได้ยิ้มเลยแม้แต่น้อย นิรันดร์เริ่มพูดคนเดียวเขาคุยกับเงาในกระจกเหมือนมันมีชีวิตเขาเริ่มบอกกับมันว่า เจ้าต้องการอะไรจากข้าเสียงหนึ่งตอบกลับมาทันทีจากในหัวข้าอยากได้สิ่งที่เจ้ามีร่างของเจ้าเขากรีดร้องและขว้างของทุกอย่างรอบตัวแต่เสียงนั้นยังคงอยู่เขาเริ่มเห็นภาพหลอนพระชราในจีวรเดินช้าๆมาหาเขาในความมืดแล้วหยุดตรงหน้ากระจกชี้มาที่เขา และพูดด้วยเสียงเย็นเยียบเจ้ามองข้าตอนนี้ข้าจะมองเจ้านิรันดร์พยายามหนีออกจากห้องวิ่งไปหาลุงคำในตอนกลางคืนฝนตกหนักลุงคำเปิดประตูออกมาอย่างตกใจเมื่อเห็นเขาเปียกโชกไปทั้งตัว และพูดไม่เป็นคำมันอยู่ในหัวผม ผมได้ยินมันทุกวัน ผมต้องทำยังไงถึงจะหยุดมันได้ ลุงคำหน้าซีดทันทีรีบจุดธูปแล้วพาเขาไปหาพระอาจารย์อีกครั้งพระอาจารย์นั่งสงบอยู่หน้ากองเทียน และน้ำมนต์ท่านมองนิรันดร์แล้วพูดเบาๆ มันตามเจ้ามาแล้ว วิญญาณนั้นไม่ได้อยู่ในวัดอีกต่อไปมันอยู่ในเงาของเจ้า พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์เสียงสวดก้องไปทั่วกุฏิ แต่ระหว่างนั้นเองเงาของนิรันดร์ที่สะท้อนอยู่บนพื้นกลับขยับตัวช้ากว่าตัวจริงพระอาจารย์มองเห็น และรีบสวดแรงขึ้นแต่เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นยิ้มก่อนจะหันหลังให้เจ้าของร่าง เทียนทุกเล่มดับลงทันทีเสียงลมพัดเข้ามาแรงจนหน้าต่างเปิดออกฝุ่นปลิวว่อนพระอาจารย์หยุดสวดทันทีดวงตาของนิรันดร์กลายเป็นว่างเปล่าเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ไม่ใช่เสียงของเขาเองข้ากลับมาแล้วลุงคำร้องเรียกชื่อเขาแต่นิรันดร์ไม่ตอบเพียงแค่ยิ้ม และค่อยๆหันไปมองเงาของตัวเองที่บัดนี้หายไปจากพื้นในคืนนั้นเสียงระฆังในวัดดังขึ้นสามครั้งทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องมันเลย หลังจากคืนนั้นหมู่บ้านรอบวัดทุ่งเศรษฐี ก็เริ่มเปลี่ยนไปอากาศหนาวเย็นแปลกประหลาดแม้ จะเป็นกลางฤดูร้อนผู้คนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบยามค่ำคืนคล้ายเสียงคนเรียกชื่อของพวกเขา และหลายคนฝันเห็นพระชราในจีวรเก่าๆยืนอยู่ริมกระจกยิ้มอย่างเย็นชานิรันดร์ในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงตาเขามืดมนรอยยิ้มประหลาดติดอยู่บนใบหน้าตลอดเวลาเขาไม่พูดมากเหมือนก่อนนั่งอยู่ในห้องเงียบๆทั้งวันบางครั้งลุงคำผ่านมาเห็นก็ได้ยินเสียงเขาคุยกับใครบางคนทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่เลยคืนหนึ่งลุงคำรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาเขาและถามว่านิรันดร์เจ้าโอเคไหมลูก นิรันดร์หันมาช้าๆและตอบด้วยเสียงเรียบข้าสบายดีลุงแต่เขายังไม่สบายเขายังอยู่ในนั้น มือของเขาชี้ไปที่กระจกบานเล็กในห้องพักซึ่งไม่รู้ว่าเขาเอามาจากที่ไหน ลุงคำขนลุกทันทีเพราะบนกระจกบานนั้นมีรอยมือเล็กๆจากด้านในเหมือนมีใครพยายามจะดันออกมาลุงคำพยายามดึงกระจกไปทิ้งแต่นิรันดร์กลับตะโกนเสียงดังอย่าแตะต้องเขาเขาอยู่กับข้า ดวงตาแดงก่ำขึ้นในทันทีคืนนั้นฝนตกหนักลุงคำไปขอให้พระอาจารย์ช่วยอีกครั้งพระอาจารย์จุดเทียน และสวดบทสวดเก่าแก่ที่ใช้ขับไล่วิญญาณแต่ในขณะที่กำลังสวดเสียงแปลกๆดังขึ้นจากรอบกุฏิเหมือนมีคนหลายสิบคนเดินวนอยู่ข้างนอกเสียงฝีเท้า และเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆเปิดประตูสิปล่อยพวกเราออกไปเทียนเริ่มสั่นไหวพระอาจารย์บอกให้ลุงคำอย่าหยุดสวดแต่ทันใดนั้นนิรันดร์ก็เดินเข้ามาในกุฏิเองเขามองพระอาจารย์ด้วยสายตาว่างเปล่าก่อนจะพูดเสียงเย็น ข้าไม่ได้มาคนเดียวเงาดำหลายเงาปรากฏขึ้นตามพื้นและผนังเคลื่อนไหวช้าๆราวกับมีชีวิตพระอาจารย์รีบสวดมนต์ต่อเสียงสวดดังขึ้นแต่กลับเหมือนยิ่งกระตุ้นสิ่งเหล่านั้นให้โกรธเงาทุกเงาหันมาพร้อมกันแล้วเสียงระเบิดดังสนั่นเทียนทุกเล่มดับหมดเมื่อแสงกลับมาอีกครั้งนิรันดร์ล้มลงกับพื้นหมดสติลุงคำและพระอาจารย์รีบเข้าประคองเขาไว้พระอาจารย์สวดมนต์ต่ออีกหลายชั่วโมงจนฟ้าสางในที่สุดเงาดำเหล่านั้นก็หายไปพร้อมเสียงกระซิบที่ค่อยๆจางลงแต่สิ่งที่ทำให้พระอาจารย์นิ่งอึ้งก็คือเมื่อมองไปที่เงาของนิรันดร์ที่ทอดอยู่บนพื้นเงานั้น ไม่ได้ขยับตามร่างของเขาเลยมันยืนนิ่งและยิ้มอยู่ในความมืดหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นพระอาจารย์นำร่างของนิรันดร์กลับไปดูแลที่วัดเขายังมีลมหายใจ แต่เหมือนหลับลึกไม่รู้สึกตัวเลยหลายวันผู้คนในหมู่บ้านเริ่มกลัวไม่กล้าเข้าใกล้วัดบางคนพูดว่าตอนกลางคืนเห็นเงาของนิรันดร์เดินอยู่ริมกำแพงทั้งที่ร่างของเขานอนอยู่ในกุฏิลุงคำคอยเฝ้าเขาทุกคืนคืนหนึ่งในขณะที่ลุงคำง่วงจนเกือบหลับเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในห้องลุงช่วยข้าด้วยเสียงนั้นเป็นเสียงของนิรันดร์แน่ แต่เมื่อมองไปเขายังนอนนิ่งเหมือนเดิมลุงคำรีบเข้าไปจับมือแต่มือของเขาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแล้วอยู่ๆดวงตาของนิรันดร์ก็เปิดขึ้นช้าๆแต่ในดวงตานั้นไม่มีแววของชีวิตมีเพียงสีดำสนิทเหมือนท้องฟ้ายามไร้ดาวข้าเห็นแล้ว เขาพูดเบาๆเห็นว่าวิญญาณที่ติดอยู่ในกระจกนั้นไม่ได้มีแค่ตนเดียว เสียงของเขาสั่นแฝงด้วยความหวาดกลัวและเศร้าพระอาจารย์รีบเข้ามาสวดมนต์ทันทีเสียงสวดดังทั่วกุฏิ แต่แล้วลมแรงก็พัดเข้ามาเหมือนพายุเทียนดับพร้อมกันหมดเงาของนิรันดร์ขยายออกเต็มผนัง และในเงานั้นปรากฏภาพคนมากมายกำลังยื่นมือออกมาร้องขอความช่วยเหลือเสียงร่ำไห้ปนเสียงกรีดร้องสะท้อนในห้องจนลุงคำแทบเป็นลมพระอาจารย์ใช้ยันเก่าจากคัมภีร์โบราณวางบนหน้าอกของนิรันดร์เสียงสวดเปลี่ยนเป็นบทที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยได้ยินมาก่อนแล้วจู่ๆทุกอย่างก็เงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดนิ่งหลังจากนั้นเงามืดทั้งหมดค่อยๆจางหายไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นไม่จางๆและรอยมือดำเต็มผนังห้องพระอาจารย์หมดแรงทรุดลงส่วนร่างของนิรันดร์กลับหายใจได้ตามปกติอีกครั้งเมื่อเขาตื่นขึ้นในเช้าวันต่อมาเขาจำได้ทุกอย่างทั้งเสียงร้องความหนาว และสายตาของผู้คนที่ติดอยู่ในกระจกเขาบอกกับพระอาจารย์ว่าพวกเขาไม่อยากทำร้ายใครพวกเขาแค่ขอให้มีคนช่วยปลดปล่อยพระอาจารย์นิ่งไปนานก่อนตอบว่า บางวิญญาณไม่ได้ต้องการจะถูกปล่อยพวกเขาแค่ต้องการให้มีใครจำได้ว่าพวกเขาเคยมีชีวิตอยู่คืนนั้นเองพระอาจารย์นำกระจกบานนั้นไปฝังลึกในดินหลังวัดพร้อมสวดภาวนาอีกครั้งแต่ขณะฝังเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆขอบคุณแต่เรายังไม่จากไปตั้งแต่นั้นมาทุกปีในวันเดียวกันจะมีลมเย็นพัดผ่านวัดกลางคืน และบางคนบอกว่าหากมองไปในเงาน้ำข้างสวัสดิ์จะเห็นเงาของพระอาจารย์และชายหนุ่มในจีวรยืนอยู่เคียงกันยิ้มอยู่ในความเงียบหลายปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่วัดทุ่งเศรษฐีหมู่บ้านกลับมาสงบเหมือนเดิมอีกครั้งผู้คนเริ่มลืมเรื่องราวลึกลับนั้นเหลือเพียงเสียงเล่าขานของคนแก่ที่ยังจำได้แต่สำหรับนิรันดร์ทุกคืนเขายังฝันถึงเสียงกระซิบในความมืด และภาพของกระจกบานนั้นยังคงปรากฏในความทรงจำคืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ริมสนามหลังวัดเขาเห็นบางสิ่งแปลกตา แสงจางๆลอยอยู่เหนือน้ำคล้ายเปลวเทียนที่ไม่ดับสักทีเขาเดินเข้าไปใกล้และในเงาน้ำนั้นเขาเห็นใบหน้าของพระอาจารย์ยิ้มอย่างสงบ แต่มีบางอย่างซ่อนอยู่ในแววตาท่าน นิรันดร์เอ่ยเบาๆเสียงสะท้อนกลับมาว่าเจ้ายังจำได้ใช่ไหม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากปากของพระอาจารย์แต่ดังขึ้นจากรอบตัวน้ำในสระเริ่มกระเพื่อมและเงาอีกหลายเงาปรากฏขึ้นจากผิวน้ำบางเงาเป็นชายบางเงาเป็นหญิงและบางเงาไม่มีหน้าเลยนิรันดร์รู้ทันทีว่านั่นคือวิญญาณที่เคยติดอยู่ในกระจกเขาพูดด้วยเสียงสั่นข้าปล่อยพวกเจ้ามาแล้วนี่เสียงกระซิบตอบกลับไม่เจ้าปล่อยเราออกมาแต่เราไม่มีที่ไปจู่ๆน้ำในสระเริ่มหมุนเป็นวงกลมคล้ายกระแสน้ำวน และแสงสีดำพุ่งขึ้นมาจากกลางสระเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วบริเวณพระอาจารย์ในเงาน้ำนั้นพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าต้องจบมันด้วยตัวเองนิรันดร์นิรันดร์สวดบทมนต์ที่พระอาจารย์เคยสอนให้ตอนยังอยู่ทันทีที่เสียงสวดเริ่มดังขึ้นเงาทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือนเสียงร้องกลายเป็นเสียงเบาเหมือนสายลมเขากลั้นใจสวดต่อจนถึงบทสุดท้ายแล้วแสงสีดำก็ค่อยๆมอดลง เมื่อทุกอย่างสงบอีกครั้งน้ำในสระกลับใสสะอาดราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นนิรันดร์มองเห็นเงาของตัวเองในน้ำแต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม เงานั้นยิ้มอยู่ในขณะที่เขาไม่ได้ยิ้มเลยเขาค่อยๆถอยหลังด้วยความตกใจ แต่แล้วเงาในน้ำพูดออกมาเสียงแผ่วเบา ขอบใจที่ช่วยเราแต่เจ้าลืมบางอย่าง ก่อนที่เงานั้นจะหายไปอย่างช้าๆคืนนั้นเองนิรันดร์กลับไปนอนที่กุฏิเขาฝันเห็นพระอาจารย์อีกครั้งพระอาจารย์พูดว่า ข้าไม่อาจอยู่ดูแลเจ้าได้อีกต่อไปเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ตามเจ้าไปเมื่อเขาตื่นขึ้นในตอนเช้าเขาพบว่าที่ปลายเตียงมีเงาของกระจกเล็กๆวางอยู่มันแตกเป็นเสี่ยงแต่ในเศษกระจกทุกชิ้นสะท้อนภาพของเขาในรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของตัวเอง รุ่งเช้าของวันนั้นฟ้าครึ้มและเงียบผิดปกติกลิ่นชื้นของฝนยังคงอบอวลในอากาศนิรันดร์นั่งนิ่งอยู่ในกุฏิมองเศษกระจกที่แตกกระจายอยู่บนโต๊ะรอยยิ้มในเงาสะท้อนของตัวเองยังคงไม่หายไปไม่ว่า จะหันมุมไหนเขาก็เห็นรอยยิ้มเดียวกัน รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากใจของเขาเขาพยายามเผาเศษกระจกทิ้งแต่ไฟกลับดับเองทุกครั้งที่แตะต้องมันเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเจ้ายังไม่เข้าใจ เราไม่ได้ถูกขังในกระจกเราอยู่ในตัวเจ้านิรันดร์เริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากภายในเหมือนมีใครกำลังมองผ่านดวงตาของเขาเขาวิ่งออกจากกุฏิมุ่งหน้าไปยังสระน้ำหลังวัดอีกครั้งน้ำในสระนิ่งราวกับกระจกบานใหญ่เขามองเห็นตัวเองชัดเจน แต่เงาในน้ำกลับยกมือขึ้นก่อนที่เขาจะทำเจ้าคือเราเงาในน้ำพูดและเราคือเจ้านิรันดร์ตะโกนสวดบทมนต์สุดท้ายของพระอาจารย์เสียงลมพัดแรงขึ้นจนต้นไม้รอบสโยกสถานแสงสว่างเจิดจ้าพุ่งขึ้นจากพื้นน้ำเสียงร้องของวิญญาณนับร้อยดังระงมปนกันเป็นเสียงเดียวเขาสวดต่อทั้งน้ำตาขอให้ทุกดวงวิญญาณได้รับการปลดปล่อยขอให้ความมืดคืนสู่ความว่างเปล่าทันใดนั้นแสงสีขาวพุ่งผ่านร่างของเขา และทุกอย่างก็เงียบลงน้ำในสระกลับมาใสอีกครั้งไม่มีเสียงไม่มีเงาไม่มีลมมีเพียงความสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนแต่เมื่อเขามองลงไปในเงาน้ำอีกครั้งไม่มีภาพของเขาอยู่ในนั้นเลยเหมือนเขาหายไปจากโลกนี้หลายวันต่อมาลุงคำพบจีวรของนิรันดร์พาดอยู่บนก้อนหินริมสระไม่มีร่าไม่มีรอยเท้ามีเพียงเสียงสายลมเบาๆที่พัดผ่านพร้อมเสียงกระซิบว่า เขาเลือกอยู่กับพวกเรา พระในวัดเล่าว่าตั้งแต่นั้นมาทุกคืนวันพระจะมีแสงขาวลอยขึ้นจากสนามคล้ายเปลวเทียน และหากเงียบพอ จะได้ยินเสียงสวดมนต์ของชายหนุ่มคนหนึ่งผสมกับเสียงหัวเราะอ่อนโยนในสายลม ไม่มีใครกล้าแตะต้องสนามอีกเลย และเรื่องของนิรันดร์ก็กลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน เรื่องของชายผู้พยายามปลดปล่อยวิญญาณจากกระจกแต่สุดท้าย กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาเอง